ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพหรือหัวลำโพงในวันศุกร์นะ ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะมีริ้วขบวนจัดเฉพาะรัฐมนตรีหรือนายกนี่แหละ ก็เลยมาดูขบวนรถที่จัดเตรียมเอาไว้ ซึ่งก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นริ้วเพรสทีจ สามสี่คันนี้ สามสี่ตู้นี้นะ แต่ก็ยังไม่แน่นอนนะ นี่ก็เป็นการคาดเดา แต่ว่าที่สังเกตได้ก็คือรถมีการขยับจากชาน เอ่อ ชานอื่น ซึ่งไม่ใช่ชานนี้เมื่อวานนะนะ วันนี้มาอยู่ชานสอง ก็คาดว่าน่าจะเป็นการขยับมาเตรียมความพร้อมสำหรับริ้วขบวนจัดเฉพาะพรุ่งนี้หรือเปล่า อันนี้เป็นการคาดเดา ซึ่งตู้ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นตู้ที่มีโต๊ะประชุมยาวนะ ข้างในก็จะมีโต๊ะประชุมมีไมโครโฟน พร้อมกับกระจกบานใหญ่ อันนี้จะเป็นคันที่สองที่เป็นห้องประชุม ส่วนคันถัดมาเลขโบกี้จัดเฉพาะบจพปปรับอากาศ สามสามหนึ่ง อันนี้ด้านในก็น่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์สำหรับนั่งทานอาหาร แล้วก็มีตรงนี้จะเป็นข้างในจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นโต๊ะนั่งโต๊ะยาว ห้อง ห้องพักผ่อนนะเนาะ ส่วนตู้ที่สามโบกี้บช บปชปหนึ่ง
โปรดทราบ ท่านที่มารอรับเยี่ยมของท่านที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่จากสุรินทร์โปรดเข้ามารับได้ในชานชาลาที่สิบเอ็ด
ตัวนี้ก็น่าจะเป็นห้อง อะไร
ขณะนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่จากสุรินทร์กำลังเข้าสู่สถานีกรุงเทพในชานชาลาที่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะ
ห้องอะไรไม่รู้ เอาไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าตอนเย็นจะ รายงานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณครับ